สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม The KS Coming นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire วันนี้ครับเรามาแข่งสร้างห้องเอา ชิง 20 wallet นะฮะ เป็นการแข่งขันรถบัมป์นะครับ อาวุธอาชชิตที่ 1 2 คิวรับ 20 วอชนะต้องอยู่บนรถเท่านั้น นะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะมาดูกันนะฮะ ผมจะตัดไปตอนที่เริ่มเกมเลยนะครับ
ไปมั่วเลย
ตอนนี้ครับ เรามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ
แต่มาดูเบอร์ 11 ครับเบอร์ 11 โอ้โหโอ้โหส้มเย้ยอ่ะส้มเย้ยอ่ะ
ผมได้รถแล้วนะฮะผมจอดไว้ข้างนอกตอนนี้ฟาร์มของอยู่
เดี๋ยวสั่งโถมมานี่เรียบร้อยนะเนี่ย ใครอยากโดนโถมบ้างเบอร์ไหนอยากโดนโถมแต่มาดูเบอร์12
นี่ครับ เจ้าของช่องที่ stream นี่ผมเข้ามาเล่น
ตอนนี้เบอร์ 12หาของหารถเลยไม่มีรถเลย
รถผมจอดอยู่นู่น
รถอยู่ไหนเอ่ย แต่มาดูเบอร์15ขับรถชิวๆอ่ะ3เบอร์16อ่ะเบอร์16ก็ขับรถเหมือนกัน
ขับรถชิวๆครับจังหวะนี้
โอ้โห ตายเรียบเลยเบอร์ 20เบอร์ 20 โอ้โหอีวอสไม่ให้เพื่อนขึ้นด้วยอ่ะ
ที่หนึ่งยังไงก็เป็นของผมอยู่แล้ว
อีวอสใจร้ายอ่ะทำไมไม่ให้เพื่อนขึ้นด้วย จัดมาดู KY KY KY
หารถที่แรงกว่านี้แล้วก็รถที่อ่อนกว่านี้ก็
น่าจะไม่มีรถเหมือนกัน
พังฮะ พังรถหาพังรถ
เอ้ยระวังรถมารถมารีบหลบเลย
พังรถที่ยังไม่มีเจ้าของ
ออกมารับเพื่อนฮะ มาดูมือขวา มือขวาส้มงี้ครับมือขวาส้มงี้ครับตอนนี้วิ่งในที่โล่งๆนี่ระวังนะ ฆ่ากันได้ชนกันได้ครับผมฆ่ากันได้ชนกันได้นะ เจอโปร
เฮ้ย
มีโปรโมคะนะใครโปรเอ่ยห้ามเล่นโปรนะคะเบอร์ไหนโปรครับอุลพัฒน์
ผมโปรครับผมโปร ผม pro player ผมโปร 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 ผม pro player
โปรแบบไหนเอ่ยโปรมุดดิน เหมือนเมื่อวานนี่คือพี่ลงแรง 4v4 คือแบบเจอโปรรัวๆ อันนี้ย่อให้กันแน่เลยเนี่ยกูว่าเนี่ยแน่นอน ขี่รถทะลุคนไหนคนไหน
ขออนุญาตเช็ควงก่อนนะฮะ โอ้โห วงน่าเกลียดมาก ดูฮะ วงน่าเกลียดมาก เจอรถจี๊ปครับ ไม่มีเจ้าของ
เกียมนี่อีกแล้วที่เกียมบอกที่หนึ่งต้องเป็นของผม
รถจี๊ปเจ้าของนี้ก็เสร็จโจรสิฮะ
แจ้งชื่อแจ้งชื่อฮะ
รถจี๊ปพัง ยาวๆครับจังหวะนี้ครับ
เจอโปรแจ้งชื่อเลย
ไม่ต้องรีบครับ ยาวๆ ข้างหน้าใช่รถไหมเออ จอดพังไม่ได้ หลบดิรออะไร ชนไปเราอาจแตกเองได้ฮะ
แต่มาดูเบอร์39ดีกว่า ตอนนี้ขับรถชิวๆครับผมเบอร์40อ๋อ นี่มันย่อให้กัน โอ้ อันนี้คือศูนย์ทุกอย่างเลยเนี่ย นี่ไง นี่ไงครับ
อ้าวมีโปรฮะตานี้รู้สึกเหมือนจะมีโปรนะฮะ
สองคนนี้แน่เลย
เจอโปรอยู่ในบราซิเลีย
ใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
ไม่ได้มองจอไม่ได้มอง stream นะครับเหลือทั้งหมด27คนนะฮะ และโปรยังอยู่โปรยังไม่ตาย โปรนี่ไม่ใช่โปรธรรมดานะฮะ
ตอนนี้มันอยู่ในบ้านดูดิจะวาร์ปไปไหน
คนนี้เป็นโปร อันนี้โปรอะไรไม่รู้ฮะ แต่ผมว่า pro player
นี่ไง เฮ้ยแล้วทำไมมีสองคนอีกคนนึงคือใครวะ
มีคนมา
แตกนาน
ฟังจากเสียงมันจะเป็นรถสปอร์ตด้วยนะฮะ หน้ามีงี้กับซัวโอ้ยชนอีกเอ้
เขาศูนย์คิวนะ
ย
ใครศูนย์คิวอ่ะ ห้ามเล่นโปรนะคะ ผมเล่นโปรพี่โมคะนะ
ผมโปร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 ผม pro player
เดี๋ยวเล่นน้องอ่ะ <laughs> ตุลธรรู้ได้ไงว่าเขาโปรเนี่ย เรายังไม่ตายนี่
อืมดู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  ตูบไม่อะ
เก่งค่ะ
รถติดรอบ เอ้ยติดรถไปทุกคนดิ รถก็ติดไม่ดันได้ไหมเนี่ย
เกมหน้าจะมีใครสร้างห้องไหมนะ มีอีกไหมนะ เกมหน้า
วิ่งดีนะฮะเสียงนี่
นะ
รถผมมา
เขามาด้วยกันแน่เลย
เข้าวงก่อนครับจังหวะนี้
สวัสดีสันติภู
โอ้อุตส่าห์ได้รถ <laughs> ผมไม่ถูกกับรถบัมป์จริงๆอันเนี่ย เมื่อวานผมก็เล่นรถบัมป์รถตกน้ำ ก่อนหน้านั้นผมก็ไม่เจอรถเลย
เดี๋ยวไม่กลับขึ้นไปดูปามี่เลย
ใครก็ได้ขอติดรถไปด้วยสิ มีใครติดรถให้ติดรถไปด้วยมั่ง อ๋อ
อย่างหนึ่งสร้างห้องมาสิ
อืม ก็ไม่หนึ่งอะเปลืองบัตร หนึ่งกับไก่เปลืองบัตรนะบอกเลย
ขอบคุณจีโน่ที่กดติดตาม บัตรมาเลย เล่นได้หมด
แถวนี้คนเยอะนะ เอ้ย ยืนล่อ เขาจะไม่เห็นนะฮะ โอกาสดีของเราครับ ออกไปกินเห็ด
รถติดอ่ะรถติดอ่ะ
รอคนที่มาแถวนี้ฮะ จะมีใครเห็นเราไหม
เกมนี้ถ้าวงอยู่ในน้ำนี่จบเลยอ่ะ
อยากได้รถ มีใครมีรถไหม พอดีผมอยากได้รถ อุ้ย
เหลือ15ชีวิตสุดท้ายโอ้นี่ยังไม่มีรถอ่ะ
วางตัวไว้เป็นพิเศษครับ
คนก็บอกให้สร้างห้องให้ไม่สร้างให้เลย สวัสดีครับผมเล่น
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ย
อุ้ย และ เรียบร้อย ไม่ทัน <laughs> เกือบแตก
ขอบคุณที่กดติดตามให้ด้วยนะคะ
โชคผมดีมีอะไรเปล่า คนนะ หายไปไหนแล้วเมื่อกี้
เร็ว
โอ้ โดนลัดคิวอ่ะ
เร็ว
โอ้ย เด็กกระโปรงลัดคิว ได้รถแล้วทำอะไรก็ง่ายฮะ
สร้างห้องให้อยู่ใช่ครับ
ไต่รถขึ้นเขา
ตอนนี้วงเริ่มเล็กเข้ามาแล้ว
กลับรถครับกลับรถแล้ว ชนรัวๆโอ้ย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 
อยากเล่นด้วยไม่รู้ว่าเกมหน้าจะมีใครสร้างหรือเปล่าถ้าไม่มีพี่จะ ปิด สตรีม
กูไม่ยอมสัตว์กูมีแต่กูไม่สร้าง เปลือง ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรผมกลัวเมมเต็มแล้ววิดีโอตัดไปเลยอะฮะ
มีไหมมีทีมไหมถ้ามีพี่ถือก็แจกนะ
วงเริ่มเล็กลงแล้วครับอย่างนี้ครับ รถบิ๊กฟุตได้เปรียบนะฮะ
แล้ววงมันคือแบบ
แต่วงแบบนี้ก็ได้อยู่นะ
มีความเสี่ยงด้วยนะเนี่ยวงยังอยู่ใน หรือเปล่า
เหมือนจะมีคนไม่มีรถนะนี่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 โอ้ยตามไม่ทันชนกันเองฮะ
ไม่มีรถโดนแย่งหมดเลย เขาตายคนเดียวรอที่กระโดดรถคนอื่นก็ได้กระโดดขึ้นรถคันอื่นแล้ว
เฮีย รถอย่างเยอะครับยังวันนี้นะโอ้โหมีคนซ้อนกันด้วยฮะ หมุนไปครับชน
เกมนี้วงทรยศอ่ะ
วงหนีก็เกินไป วงยังเหนียเกินไป ทำไมอะ รถจะพัง
เดี๋ยวเดี๋ยว มาขึ้นบิ๊กฟูดอ่ะจากที่ขับรถแปลงร่างมาขึ้นบิ๊กฟูดอ่ะ
วงนี้ได้อยู่นะ ได้ตรงไหนวะอยากรู้ อย่าอยู่นิ่งฮะอยู่นิ่งเราตายได้ง่ายๆนะ
ดีนะวงยังได้อยู่ เอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ยโอ้ย ตอนนั้นเขาไม่มีรถเลย
เหมือนในบ้านน่าจะมีคนนะฮะ
เขามาลุ้นกันละกันเขาบอกมาลุ้นเอาเขาบอกว่า
ยังไงผมบอกเลยยังไงผมก็ที่หนึ่ง ปัญหาอย่างเดียวคือ ผมที่หนึ่งแต่ผมไม่ได้คิวเนี่ยฮะปัญหาตอนนี้ กูไม่มีคิวกูไม่ได้คิวอยากได้คิวโอ้ยหลังมีคนหลังมีคน ไอ้เหี้ยขับรถภาษาอะไรของกูวะแล้วโอ้ยโอ้ยโดนตัดโดนตัด
เหลือ11คนสุดท้ายครับเหลือ11คนสุดท้ายครับลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยครับผมที่หนึ่งจะ ของใครที่หนึ่งจะเป็นของใคร
ผมที่หนึ่งแน่นอนผมที่หนึ่งแน่นอนปัญหาอย่างเดียวคือกูไม่มีคิว รถกูไปหมดแล้ว
ต้องถามก่อนว่าจะมีใครสร้างห้องไหม
ไม่รู้ฮะนะไม่รู้ ไม่ใช่ผมแน่นอน อ้าวซวยอย่างงี้
ตอนนี้รถทุกคันครับผมจอดอยู่นิ่งๆครับฟันหรือเปล่าฟันหรือเปล่า ฟันหรือเปล่า
วงอยู่ตรงไหนวะ หาวงไม่เจอ หากลางวงไม่เจอแล้วรีบไป
ตอนนี้โฟกัสที่เกียม
ตายโอ้ไม่ เฮ้ยใครได้ที่หนึ่งอ่ะใครได้ที่หนึ่ง
เสียชีวิตครับเสียชีวิตเสียชีวิต
แค่พีเอสได้ที่หนึ่ง
และที่หนึ่งเป็นของใครเอ่ย
ไม่
เป็นของกระป๋อง
เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากแชร์ได้ไหมถ้า ไงขอให้กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับที่หนึ่งสุดยอดไปเลย บ๊ายบาย